สวัสดีครับ วันนี้เราก็กลับมาที่ GAT เชื่อมโยงครับ อันนี้อยู่ในส่วนของบทความที่ว่า ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนผลกระทบไทยนะครับ หลังจากที่เราได้อ่านรอบแรกเนี่ยเราก็ใส่รหัสไปแล้วใช่ไหมครับ แล้วเราก็อ่านรอบสองไปแล้ว แล้วก็ทดเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนนี้เนี่ย จะเป็นขั้นตอนเหมือนกับที่เอ่อเป็นการป้องกันความผิดพลาดที่เราทำให้เกิดขึ้นถูกไหมครับ หรือว่าเป็นการตรวจความสมเหตุสมผลของรหัสที่เราฝนไปถูกไหมครับ โอเค ยังจำกันได้ไหมครับว่าการตรวจความสมเหตุสมผลเนี่ยมีหลักในการทำประมาณไหนครับ อ่าใช่ไหมครับ ก็คือ เราเนี่ยจะมาอ่านดูว่าเออรหัสที่เราทดไปเนี่ยในส่วนนี้เนี่ย มันส่งผลต่อกันเนี่ยหรือว่ามันมีความเกี่ยวเนื่องกันเนี่ยสมเหตุสมผลไหมถูกไหมครับ เราก็จะใช้วิธีการเหมือนกับว่าอ่าน รหัสเนี่ยที่เราทดไปเนี่ย แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันส่งผลให้เกิดอันนี้ หรือว่ามันมีส่วนประกอบเป็นอันนี้ใช่ไหมครับ หรือว่ามันจะไปยับยั้งอีกอันนึงถูกไหมครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ เพราะว่า ศูนย์ห้า เนี่ยมีมีส่วนมีส่วนประกอบเป็น ศูนย์สอง ศูนย์สาม และ ศูนย์สี่ ใช่ไหมครับ ศูนย์ห้า คืออะไรครับ อ่าครับ ศูนย์ห้า คือประชาคมอาประชาคมอาเซียนครับ แล้ว ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เนี่ยคืออะไรครับ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ เนี่ยก็คือ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนถูกไหมครับ แล้วก็ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน แล้วก็ ประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียนครับ ครับ แล้วก็มาตรวจสอบความสมเหตุสมผลกันครับ เขาบอกว่า เนี่ย ประชาคมเศรษฐกิจ ประชาคมการเมืองและความมั่นคงอาเซียนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของประชาคมอาเซียน ถูกไหมครับ ก็ดูสมเหตุสมผลนะครับ ส่วน ศูนย์สาม ครับ ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนครับ เป็นส่วนประกอบของประชาคมอาเซียนครับ ก็ถูกนะครับ ก็ดูสมเหตุสมผลดีครับ ส่วน ศูนย์สี่ ครับ ประชาคมสังคมวัฒนธรรมอาเซียนครับ เป็นส่วนประกอบของ ประชาคมอาเซียนครับ ก็ถูกนะครับ ก็ดูสมเหตุสมผล เขาก็บอกอยู่ว่าประชประชาคมอาเซียนเนี่ยประกอบด้วยสามเสาหลักถูกไหมครับ โอเค มาดูกันต่อครับ ศูนย์สาม เนี่ยส่งผลให้เกิด ศูนย์เจ็ด กับ ศูนย์แปด ครับ ศูนย์สาม คืออะไรครับ ศูนย์สาม คือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนถูกไหมครับ แล้วแล้ว ศูนย์เจ็ด กับ ศูนย์แปด นี่คืออะไรครับ ศูนย์เจ็ด กับ ศูนย์แปด เนี่ยคือผลทางด้านบวกกับผลทางด้านลบถูกไหมครับ โอเคเราก็มาดูกันครับ เขาบอกว่า ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย ส่งผลให้เกิดผลทางด้านบวกนะครับศูนย์เจ็ด ศูนย์สามชี้ไปศูนย์เจ็ดเนี่ยคือประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ส่งผลให้เกิดผลทางด้านบวกถูกไหมครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยประชาคมอาเซียนเนี่ยก็ส่งผลให้เกิดใช่ไหมครับ ศูนย์แปดคืออะไรครับผลทางด้านลบใช่ไหมครับ ก็สมสมเหตุสมผลนะครับ โอเคแล้วเราก็มาดูว่าองค์ประกอบของศูนย์เจ็ดเนี่ยตามที่เราทดไว้เนี่ยเป็นศูนย์เก้ากับหนึ่งศูนย์ถูกไหมครับ ศูนย์เก้ากับหนึ่งศูนย์เนี่ยคืออะไรบ้างนะครับเราก็มาดูกัน เขาบอกว่าศูนย์เก้าเนี่ยคือสินค้าออกของเราเนี่ยจะมีตลาดใหญ่ขึ้นนะครับส่วนหนึ่งศูนย์เนี่ยคือโอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยจะเพิ่มขึ้นครับ ครับเรามาดูกันครับ ก็คือผลทางด้านบวกเนี่ยของไอ การที่มีประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเนี่ย คือสินค้าออกของเราจะมีตลาดใหญ่ขึ้นนะครับ กับโอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นครับ ก็ดูสมเหตุสมผลนะเป็นผลเป็นเหมือนกับสมาชิกของผลบวกใช่ไหมครับ ผลทางด้านบวก โอเคครับเรามาดูกันอีกฟากหนึ่งใช่ไหมครับเป็นศูนย์แปดนะครับ ศูนย์แปดคืออะไรครับศูนย์แปดคือผลทางด้านลบใช่ไหมครับหมายถึงว่าเหมือนกับ มีผลทางด้านบวกแล้วก็มีผลทางด้านลบถูกไหมครับ โอเคเราก็มาดูครับ ตามที่เราทดไว้เนี่ยเขาบอกว่าศูนย์แปดเนี่ยมีองค์ประกอบเป็นศูนย์หกกับหนึ่งศูนย์ถูกไหมครับ หนึ่งศูนย์คืออะไรครับหนึ่งศูนย์คือ นะครับ หนึ่งศูนย์เนี่ย คือคนอื่นก็ไปทำงานได้ในทุกประเทศของอาเซียนครับ ถูกไหมครับ ส่วนศูนย์หกเนี่ย ก็คือประเทศสมาชิกอื่นก็ส่งสินค้าออกได้อย่างเสรีครับ ฟังดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นผลดีต่อไทยเลยใช่ไหมครับเขาเลยใส่ไว้ในผลทางด้านลบต่อประเทศไทยถูกไหมครับ ก็คือ ผลทางด้านลบต่อประเทศไทยเนี่ยก็มี ประเทศสมาชิกอื่นก็ส่งสินค้าออกได้อย่างเสรีครับเป็นศูนย์หกนะครับแล้วหนึ่งศูนย์เนี่ยก็คือ คนอื่นก็ไปทำงานได้ในทุกประเทศของอาเซียนนะครับหมายถึงว่าคนจากชนชาติอื่นเนี่ยหรือคนจากประเทศอื่นเนี่ยก็สามารถมาแย่งงานเราได้ถูกไหมครับ ก็ฟังดูสมเหตุสมผลนะครับ แล้วสุดท้ายครับสุดท้ายคืออะไรสุดท้ายคือศูนย์หกเนี่ยไปยับยั้งศูนย์เก้ากับศูนย์หนึ่งไปยับยั้งหนึ่งศูนย์ครับ โอเคเรามาดูกันครับศูนย์หกเนี่ยเราเพิ่งอ่านไปถูกไหมครับเป็น ประเทศสมาชิกอื่นก็ส่งสินค้าออกได้อย่างเสรีครับและศูนย์เก้าคือ ศูนย์เก้าเนี่ยคือสินค้าออกของเราจะมีตลาดใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่าประเทศอื่นส่งสินค้าออกได้อย่างเสรีเหมือนกันเนี่ยตลาดของเราเนี่ยมันจะใหญ่ขึ้นไหมครับ ก็ไม่ถูกไหมครับก็หมายความว่ามันไปยับยั้งไงครับก็ดูสมเหตุสมผลถูกไหมครับ ส่วนศูนย์หนึ่งเนี่ยคืออะไรครับ คือคนอื่นใช่ไหมครับคนอื่นก็ไปทำงานได้ในทุกประเทศของอาเซียนครับ ส่วนหนึ่งศูนย์เนี่ยคือ โอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยจะเพิ่มขึ้นครับ เพราะศูนย์หนึ่งไปยับยั้งหนึ่งศูนย์ครับหรือว่าคนอื่นก็ไปทำงานได้ในทุกประเทศของอาเซียนเนี่ยจะไปยับยั้งโอกาสในการประกอบอาชีพของคนไทยที่เพิ่มขึ้นครับ เป็นไงครับก็ฟังดูสมเหตุสมผลใช่ไหมครับ โอเคใน part นี้นะครับก็เป็น part ที่น้องไม่ควรจะใช้เวลาเยอะใช่ถูกไหมครับในห้องสอบนะครับ แต่ว่าเป็น part ที่ไม่ควรจะขาดเลยนะครับมันเป็นการเหมือนกับว่า สมมติว่าน้องโยงผิดเนี่ยหรือทดผิดมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่อืม มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่น้องเนี่ยอ่านบทความผิดใช่ไหมครับแต่ว่าอาจจะเขียนลูกศรกลับด้านหรือว่าอะไรเงี้ยครับ มันสามารถแก้ไขคะแนนที่น้องเนี่ยควรจะเสียไปเนี่ย ถ้ามันกลับคืนมาได้ใช่ไหมครับง่ายๆใช้เวลาไม่เยอะถูกไหมครับถ้าเกิดทำเร็วๆเนี่ยอย่างรอบคอบเนี่ย ใช้เวลาอย่างมากก็ไม่เกินห้านาทีอยู่แล้วนะครับรหัสเนี่ยมีกี่รหัสเองนะครับ ก็ขอฝากน้องๆไว้ด้วยแล้วกันในการที่การตรวจสอบความสมเหตุสมผลตรงนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปพักกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ